สวัสดีครับ ผมโบนายจาก Nine Vision Golf Performance ครับ ในที่สุดนะครับเราก็มาถึงการขึ้นไม้แบบ Full Swing กันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะครับสามารถขึ้น Half Swing ได้โอเคแล้ว จะรู้สึกว่าการขึ้น Full Swing นะครับไม่ยากเลย จุดสังเกตที่ผมอยากให้เช็คนะครับในตำแหน่งนี้มีอยู่ด้วยกัน สาม จุดนะครับ หนึ่ง แนวแขนและการหมุนตัว สอง ตำแหน่งไม้ สาม จบสวิงครับ หนึ่ง แนวแขนและการหมุนตัว ในตำแหน่ง Half Swing นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าก้านไม้กอล์ฟจะเดินทางผ่านไหล่ด้านขวา จากตำแหน่งนี้ให้เพื่อนๆรู้สึกถึงการดันไหล่ขวาขึ้น แล้วให้รู้สึกว่าเรานะครับกำลังดันสันกิฟขึ้นไปด้านบนนะครับ จุดสังเกตคือแนวแขนซ้ายจะเดินทางมาทาบบนบริเวณไหล่ด้านขวานะครับ อาจจะทาบหัวไหล่พอดี หรือสูงเหนือหัวไหล่ได้เล็กน้อย มีการหมุนตัวจนกระดุมเสื้อหันไปทางขวา หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าหันหลังชี้เข้าหาเป้าก็ได้ครับ ถ้าทำได้เต็มที่นะครับ จะเห็นว่าสะโพกเปิดประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ และหน้าอกนะครับจะหมุนประมาณ เก้าสิบ องศา ผมอยากให้เพื่อนระวังในตำแหน่ง top swing นี้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าหน้าอกของเราหมุนไปตำแหน่ง เก้าสิบ องศานะครับ แขนซ้ายตรง ข้อมือทำมุมตั้งฉาก เพื่อนๆจะไม่สามารถเกิดการ over swing ได้อย่างแน่นอนครับ ยกเว้นว่าจะมีการชดเชยนะครับ หรือช่วยหมุนบางอย่างเกินความจำเป็น อาจจะเป็นสะโพกนะครับ หรือว่าข้อมือที่มากจนเกินไป ก็จะส่งผลให้สวิงมีการเดินทางที่เยอะเกินไปครับ ซึ่งจะทำให้ขาดความแม่นยำได้ สอง ตำแหน่งไม้ ตำแหน่งนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ส่วนใหญ่มือใหม่ๆ มักจะใช้ข้อมือช่วยเสริมขึ้นอีกนิดนะฮะ หรือใช้ลำตัวโยกขึ้นอีกหน่อย ซึ่งจะทำให้ไม้นะครับ อาจจะเดินทางในมุมที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่นการ cross line หรือไม่ก็ over swing บางท่านอาจจะมีการ lay off ไปด้านหลังเล็กน้อย หรืออาจจะมาทั้งหมดในเวลาเดียวกัน ซึ่งจะส่งปัญหาอื่นๆตามมานะครับ ทางที่ดีนะครับ ผมอยากให้เช็คในตำแหน่ง half swing นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเซตข้อมือในมุมตัว L แล้ว เราจะทำการดันไหล่ขวาขึ้น และดันสันกิฟขึ้นข้างบนนะครับ ผมจะไม่มีการหักข้อมือหรืองอข้อศอกเพิ่มเติมจากตรงนี้ อย่าลืมนะครับ ดันไหล่ขวาและดันกริปขึ้น ไม้จะอยู่ในตำแหน่งที่เฉียงไปด้านหลังเล็กน้อยตามธรรมชาติแล้วครับ สาม จบสวิง ผมมีทริคง่ายๆนะครับในการจบสวิงให้สวยโดยที่ร่างกายและแขนนะครับยังทำงานสัมพันธ์กันมาฝาก ปัญหาส่วนมากของมือใหม่นะครับในการจบสวิงคือรักษา balance ไม่อยู่นะครับ เพราะอาจจะเหวี่ยงไม้ลงมาแรงเกินไป หรือเมื่อปะทะลูกแล้ว มักจะไม่ได้หมุนลำตัวต่อ ก็จะเป็นลักษณะของการจบสวิงที่ใช้แขนในการวาดไม้ขึ้นนะครับ เลยอาจจะทำให้ท่าจบสวิงดูไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ drill ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆหาลูกบอลขนาดเล็กมาหนีบเอาไว้บริเวณข้อศอกทั้งสองข้างนะครับ จากตำแหน่ง post impact นี้นะครับ ให้เพื่อนๆรู้สึกถึงการหมุนลำตัวขึ้นไปจบสวิง โดยที่รักษาแขนทั้งสองข้างนะครับ หนีบลูกบอลเอาไว้ด้วยกันเสมอ จุดสังเกตคือถ้าเราไม่มีการหมุนตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อนๆจะไม่สามารถขึ้นไปจบสวิงได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆพยายามจะพาไม้ขึ้นไปนะครับ โดยใช้แขนเหวี่ยงอย่างเดียว ศอกจะกางและลูกบอลจะหล่นทันทีครับ ให้รู้สึกถึงการหนีบแขนทั้งสองข้างนะครับ และหมุนลำตัวในการจบสวิงนะครับ ไม่ใช่การเหวี่ยงแขนเพียงอย่างเดียวนะครับ ค่อยๆ ฝึกช้าๆ ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ร่างกายของเราก็จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปทุกๆวันครับ อย่าลืมนะครับ Enjoy Golf Enjoy Your Life กับ nine Vision Golf Performance